Yoongkao Record ค่ายเพลงน้องใหม่สายเลือดไทย ภายใต้ชายคาบ้าน Workpoint Entertainment ที่ก่อตั้งขึ้นมา เพื่อมุ่งผลิตงานเพลงลูกทุ่ง จากศิลปินระดับคุณภาพ เพื่อมาประดับวงการเพลงลูกทุ่งไทย เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ให้คนไทยทั้งประเทศ รู้จักด้วย 4 ศิลปินลูกทุ่งเลือดใหม่ ผู้แจ้งเกิดจากเวทีที่ผ่านการคัดเลือกจากคนไทยทั่วทั้งประเทศ อย่างเวทีชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำประกอบไปด้วยจ่อย ใบเฟิร์น เอ และหลี่ถัง ซึ่งทั้ง 4 คนแจ้งเกิดด้วยนามสกุลไมค์ทองคำเป็นการการันตีว่าทั้ง 4 คนนี้ เป็นศิลปินนักร้องลูกทุ่งระดับคุณภาพ ที่ผ่านการคัดกรองมาอย่างดีจากคนไทยทั้งประเทศ พวกเขามาพร้อมกับ 4 บทเพลง และแต่ละบทเพลงก็คัดสรรมาจากงานเพลงลูกทุ่งที่เขียนจากปลายปากกาของครูเพลงชั้นนำแถวหน้าของเมืองไทย กระเป๋าสมปอง โดยจ่อยไมค์ทองคำ
เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ หญิงสาวคนที่เพิ่งลงบางพลั
บทเพลงที่เข้ากันได้ดีกับบุคลิกซื่อๆและจริงใจของจ่อยไมค์ทองคำ
ด ขึ้นจากบางรัก ส่งเธอหลัดหลัดเธอลงบางพลัดแล้วลืมกระเป๋า
คนบ่ใช่หายใจก็ผิด โดยหลี่ถังไมค์ทองคำ บทเพลงเศร้าที่เข้ากับผู้ชายอารมณ์เหงาๆอย่างหลี่ถัง
เจ้าตั้งข้อหา ว่าอ้ายหน้าตาบ่นอ เฮ็ดอิหยังก็บอกว่าบ่เหมาะสมสักอย่าง
ทวงรักฝากลม โดยใบเฟิร์นไมค์ทองคำ เพลงช้าซึ้งๆ ที่ถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างละเมียดละไม
จันทร์ยังส่องกระจ่างอยู่กลางฟ้า แต่วาสนาของเราช่างมืดดำ
ไอ้อ้วนอกหัก โดยเอ ไมค์ทองคำ เพลงจังหวะสนุกสนุกที่ใครฟังแล้วจะต้องอารมณ์ดีและอยากเต้นตามอย่างแน่นอน
อกโอ้ยละไอ้อ้วนอกหักไม่มีใครรักไม่มีใครมาสนใจขนาดแฟนเราก็ยังมาทิ้งเราไป
ติดตามผลงานของพวกเขาแบบเต็มๆได้
ดู ทำกันได้
เร็วๆนี้ที่นี่
ไม่มีอะไรที่มันจะแย่กว่านี้โอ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 ้ยละไอ้อ้วนอกหักไม่มีใครรักไม่มีใคร
ยุ้งข้าว เรคคอร์ด